หมูยอเกรดเอของพี่กีกกอกนะครับ ว่าในรสชาตินี้จะอร่อยไหม แต่ว่าเกรด B ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้วเนาะ
ผมให้100%เลย
100%เนาะ
100%เลย
ก็
ว่าเกรด
อันนี้ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงครับ
เหรอ
กินบ่ายโมงเนาะ
ของพี่นี่ข้าวเที่ยงใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวเอาที่เสกเราก็กินข้าวเหมือนกันนะครับ วันนี้ครับผม
กำลังกินข้าวครับ
กำลังกินข้าวนะครับผม
พี่กีนะครับมาหนึ่งถุงนะครับ
กับข้าวอีกกระสอบหนึ่งนะครับ
โอ้กินไปกระสอบคุณอ่ะ
มีกล่องข้าวมาอีกหนึ่ง
ข้าวครับผม
กระติบใหญ่เลยส้มแบ้บอกพอไหมเนี่ย
พอครับน่าจะพอครับ
ถ้าส้มแบ้พอ
ดูท้องครับดูท้องพี่ส้มแบ้
โอ้มันกินอย่างมากเลย
ตั้งท้องได้3 ปีแล้วยังไม่คลอดเลย
3 ปียังไม่คลอดนะครับ
เศร้าเบิ่งจักเป็นตัวยังไง
10 มือกับว่าตายตัวนึง
แม่นบอก
เออ
ครับ
ไปเศร้าเบิ่งว่าจักตัวยังได้ท้อง
ตอนนี้พี่
มองกันงงเลย
บ้านไม่ได้ที่
ส้มแบ้กำลังจะรีวิว
บ่เอา
นะครับ เราลองมาฟังพร้อม ๆ กันว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ
เกรดเอนะครับเกรดเอ
กองไข่ลูกตับด้วยหมอเอ้ยไหนล่ะเนี่ยครับ
ซุปครับ
มื้อเที่ยงของเราครับได้หมูยอพริกกี้นะครับมันเป็นกึดๆไงมันมีหนังหมูด้วย
เออมีกึดๆด้วย ผ่านครับพี่น้องครับผ่านครับ
ผ่านเนาะครับ
ผ่านผมให้200%เลยครับ
200%นะครับผม
200ไปเลยโอ้สุดยอดดีเลยพี่น้อง
โอ้เนาะข้าวเที่ยง
สุดยอดเลยครับ
โมเมนต์หิวข้าวบ่โมเมนต์หิวข้าวบ่
ห้ามผ่านนะครับห้ามผ่านต้องแวะซื้อนะครับ
ต้องแวะซื้อ
โทรสั่งได้ที่เบอร์ 083
569
เออ
7899
โอ้โห
แล้วก็
ครับผม
0874916629 พี่น้อง
โอ้
ครับโทรสั่งได้เลยครับ เกรดเอสุดยอดอีหลี ต้องลอง
ราคาจากบาทเกรด
ต้องลอง
150 บาทครับ
150 บาท1กิโลใช่ไหม
ครับผมส่งทั่วไทยครับ
หนึ่งแพ็คเท่ากับ1กิโลนะครับส่งทั่วประเทศนะ
ครับ
คุณต้องลองเท่านั้นถึงจะรู้
ครับ
ครับผม
ส้มแม่การันตี
สุดยอด
กินให้อ้วนตาย
กินให้อ้วนตายกินให้ท้องแตกตาย
คลอดกับมาคลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่ก็พี่เสกกับพี่ส้มแบ้กำลังกินข้าวเพิ่มพลังนะครับ พี่เสกเราสุดยอดมากเลยนะครับ ไปยืนนับรถดินนะครับ เกือบ 300 คันนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับหิวข้าวกันเลยน้องนิวก็จัดให้เลย 1 กิโลนะครับ หมูยอนะครับผม เดี๋ยวจะไปหาเจียวมาให้จ้ำนะครับ
แจ๋วเลยพี่
ครับผม เดี๋ยวติดตามชมในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ